ในฐานะ อินฟลูเอนเซอร์ นะครับนะก็เป็นมีหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์อะไรที่ อุ๊งอิ๊งหาเสียงไว้แล้วไม่ทำผมก็ต้องเรียกร้องเช่น นะเพื่อไทยเก่งแก้เศรษฐกิจแต่ทุกวันนี้แม่งเศรษฐกิจชิบหายอย่างเงี้ยผมก็ต้องพูด เพราะเพื่อนผมก็อยู่เพื่อไทย นะสสเพื่อไทยแล้วก็คนที่อยู่เพื่อไทยก็เป็นลูกความที่สำนักงานนะครับ นะผมก็ถามเนี่ยเอาหาเสียงไว้แล้วเนี่ย นโยบายไว้ที่หาเสียงไว้ทำไม่ได้หลอกลวงประชาชนหรือเปล่า นะครับอย่างเงี้ยเราต้องดูเนี่ยนะเลือกเพื่อไทยเพื่อไทยเก่งเศรษฐกิจ ใช้หนี้ IMF หมดเลยทักษิณเคยกล่าวไว้จริงไหมตอนนี้เป็นไง นะครับต้องกู้เพิ่มกู้อะไรหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องเรียกร้องว่าเฮ้ยรัฐบาลที่ผ่านมาหลอกลวงประชาชนไหมขี้โม้พูดอะไรไม่คิดคิดสั้นๆเนี่ยจะแจกเงินคนละหมื่นทั่วคนไทยทุกคนอะไรสุดท้ายเป็นไงเงินไม่มี เวลาพูดกับประชาชนเราต้องคิดนานๆอย่าใช้นโยบายแบบมักง่าย หวังแต่คะแนนเสียงให้ประชาชนโดยเฉพาะพวกคนจน ชาวบ้านเกษตรกรพวกนี้มาเลือกตัวเองก็ไปหลงเชื่อนะเอ้ย นะเลือกพรรคกูแล้วเดี๋ยวกูจะแจกตังค์คนละหมื่นสุดท้ายทำได้แป๊บเดียว สุดท้ายทำไม่ได้มันไม่มีตังค์คือผมว่า ทักษิณกับอิงเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลประเทศเราไม่มีตังค์เพราะสมัยลุงตู่มันช่วงโควิดมันก็เอาเงินไปกู้ไปนะเยอะแยะ แจกโควิดเยอะ นะครับนะแล้วก็รัฐบาลเราก็ยอดอะไรต่างๆทุกอย่างมันแย่หมดผมว่า ทักษิณรู้นะครับไม่มีตังค์แต่ก็เป็นไงเสนอนโยบายให้มันแบบโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวประชานิยม เอาใจประชาชนเขาเรียกประชานิยมนะกูแจกแม่งอย่างเดียวแต่ปรากฏว่าไงคือหยาบๆตระกูลชินวัตรรู้อยู่แล้วมันไม่มีตังค์พรรคเพื่อไทยรู้ไม่ตังค์แต่ก็เสนอแม่งไปตายเอาดาบหน้า คนละหมื่นเลือกพรรคกูแต่คนจนคนไทยทั้งประเทศมันยากจน คนเนี่ยเกือบทั้งประเทศ 60-70% เนี่ยผมว่ายากจนหมดดูจากรายงานจากแบงก์ชาติจากสภาพัฒน์เนี่ยเมืองไทยมันยากจน คนที่มีเงินในบัญชี 50,000 ยังมีไม่กี่คนนะหลักแสนยิ่งน้อยยังไม่ใหญ่หลักล้านเนี่ยนับคนได้ นะครับหลักล้านเนี่ยไปดูรายงานแบงก์ชาติเข้า Google มีไม่กี่คนน้อยมีเงินเป็น10 ล้านนี่โอ้โหน้อยมากเลย100 ล้านนี่นับหัวได้เลยพันล้านมีไม่กี่คน คนรวยในประเทศเราไปดูรายงานเศรษฐกิจนะมีไม่ถึง 5% ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเงินทองกิจการต่างๆในประเทศไทยอยู่กับคนแค่เจ้าสัวประมาณไม่ถึง 5% อยู่กับไอ้เจ้าของไอ้บริษัทพลังงานไฟฟ้านี่ก็อันดับ2นะอยู่กับเจ้าสัว เบียร์เจ้าสัวเหล้าเจ้าสัวสะดวกซื้อเจ้าสัวไอ้พวกขายหมูขายไก่ผักอะไรหมดแล้วไม่มี คือพรรคเพื่อไทยก็เน้นแบบประชานิยมแจกตังค์อย่างเดียวคนก็เลือกพอเลือกเข้ามาแล้วเป็นไง นะแล้วก็บอกว่าแจกตังค์นี่กระตุ้นเศรษฐกิจจะเกิดพายุหมุน เป็นไงไม่เห็นมีพายุเลย นะครับนี่ขนาดฝนตกยังไม่มีพายุเลยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้เนี่ย ก็ตอบประชาชนไม่ได้คุณแจกเงินไปแล้วเศรษฐกิจจะดีไม่เห็นดีเลย แจกปุ๊บเขาก็ไปเข้าร้านสะดวกซื้อซื้อเบียร์ซื้อเหล้าซื้ออะไรกันเรียบร้อยเงินก็หมดไป คนที่ได้ประโยชน์ก็คือใครอ่ะ บรรดาเจ้าสัวเจ้าของร้านสะดวกซื้อเจ้าของ เบียร์เหล้าเจ้าของอะไรต่างๆสินค้าคนจนก็จนเหมือนเดิมแจกก็ไม่อีกไปไงพายุก็ไม่หมุนนี่ฝนตกหนักนะขนาดลมแรงๆนะไม่มีพายุหมุนเลยพายุหมุนทางเศรษฐกิจก็บอกว่าจะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจจับจ่ายใช้สอยแล้วเดี๋ยวเศรษฐกิจจะดีดีไหมโอ้โหยิ่งแย่ แบงก์ชาติก็บอกลดลงนะสภาพัฒน์ก็ลดลง IMF ก็บอกลดลงธนาคารโลกทุกที่บอกประเทศไทย ต่ำสุดต่ำเตี้ยอันนี้คือสิ่งที่ นะผมในฐานะที่เป็นคนไทยเป็น user ก็ต้องเรียกร้องรัฐบาลว่าเพื่อไทยเก่งเศรษฐกิจแก้เศรษฐกิจผมว่าเพื่อไทยไม่ได้เก่งแก้เศรษฐกิจเพื่อไทยเก่งอย่างเดียวคือประชานิยมแจก นี่มาอีกแล้วครับรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายเนี่ยไปแก้กฎหมายผมก็ไม่รู้ว่าไอ้20 บาทตลอดสายเนี่ย สมมุติทำได้นะ เขาบอกประมาณกันยาเดี๋ยวคนกรุงเทพเนี่ยจะนั่งรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายสมมุติทำได้เนี่ย มันจะต้องเอาเงินไป อุดหนุนเนี่ยเอาเงินไปอุดหนุนเหมือนกับรถเมล์กรุงเทพอ่ะขาดทุนเป็นหมื่นล้านแสนล้านเนี่ย มันก็กลับมาอีกไหม กลับมาที่เงินภาษีพอต้องเอาเงินไปอุดหนุนก็ต้องไปกู้เข้ามาไปอะไรต่างๆเนี่ยและมันจะไปได้กี่วัน นะมันจะเป็นการฝืนความจริงไหมหรือว่า20 บาทตลอดสายรัฐบาลไม่ต้องอุดหนุนเงินเลยไม่ต้องเอาเงินภาษีไป ถ้าแบบนั้นก็ดีดูรถเมล์ทุกวันไปไง หนี้สินเท่าไหร่ โยนไปทางไหนก็ไม่มีใครอยากจะเอาแล้วเพราะมีแต่หนี้ไง ขาดทุนอะไรต่างๆนี่เราก็ไม่รู้จะยังไงนะ20 บาทตลอดสายนี่ก็ดูกันต่อไปหาเสียงไว้แล้วอะนะก็ไม่รู้ว่าเป็นการหาเสียงแบบหยาบๆมักง่ายหรือว่าคิดดีแล้วหรือคิดไวทำไวโดยไม่สนใจอะไรไปตายเอาดาบหน้าขอให้ นะประชานิยมไว้ก่อนหรืออะไรยังไงอันนี้ก็ฝากไว้ นอกจากนั้นนะครับ นะฝากไปยัง FC สายการเมืองนะครับตอนนี้ข้าวของแพงมากทำไงรัฐบาลครับข้าวของแพงแพงทุกอย่าง ใครมีค่าแรง300 400มันจะอยู่ยังไงในกรุงเทพ นะตกเย็นมันต้องไปปล้นไปจี้ไปอะไรต่างๆกันเยอะแยะ ทั้งปล้นทั้งจี้ทั้งลักทรัพย์ขโมยของนะเดี๋ยวนี้นะครับฝาท่อขโมยราวสะพานเหล็กหลังคาประตูหน้าต่างรั้วบ้าน บางคนแม่งมัวแต่ไประวังข้าวของในบ้านปรากฏกลับมาไปไงประตูบ้านหายไปแล้ว นะครับลูกจ้างก็ทำงานก็มีโอกาสเผลอก็โกงนายจ้าง นะเป็นพนักงานเก็บเงินบัญชีก็ทำเอกสารปลอมคือเดี๋ยวนี้มันเงินทองไม่พอใช้พี่น้องครับ รัฐบาลจะทำไง อาชญากรรมแม่งเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะไม่มีจะกินจะใช้ขโมยของในร้านสะดวกซื้อบ้างอะไรบ้างทุกวัน นะครับ นะนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมรัฐบาลจะทำไงมันข้าวของแพงไปควบคุมราคาสินค้าไม่เห็นมีอะไรเลย นะทำยังไงข้าวของแพงไปดูสินะไปบอกเจ้าสัวที่เอาแพงหมูแพงไก่แพงปลาแพง อะไรต่างๆแพงหมด พอวัตถุดิบแพงปุ๊บไปไงก๋วยเตี๋ยวก็แพงข้าวผัดก็แพงอะไรทุกอย่างส้มตำแพงทุกอย่างแพงหมดรัฐบาลทำอะไรได้ไหมไปจัดการอะไรกับบรรดาเจ้าสัวเจ้าของกิจการได้ไหมยังไม่มีอะไรเลยเราต้องพูดทุกวัน พี่เดชต้องพูดเพื่ออะไรเพื่อให้รัฐบาลไปแก้ไข นะครับว่าจะทำยังไงให้มันควบคุมราคาสินค้าเอาตอนนี้ดูข่าวนะทุเรียนเงาะมังคุดอะไรต่างเอาชิบหายตอนนี้เป็นไง น้ำฝนดีอากาศดีผลิตภัณฑ์ผลไม้ เกินความต้องการของตลาด ราคาตกอีกแล้วครับเป็นไง โอ้โห นะครับทำไงครับ ยังไงล่ะ นะครับพี่น้องว่าไง เนี่ยตอนนี้ผลไม้ราคาถูก นะครับนะครับทุเรียนก็จะเริ่มแล้วเอาละ นะนี่ล่าสุดไปเจอพวกจีนเทาดูข่าวไหมครับพี่น้องครับรัฐบาลไปดูจีนเทาเนี่ยมาซื้อทุเรียนไทยไป แล้วก็เอาไปปนกับทุเรียนของเวียดนามเวียดนามแม่งราคาตกเอาของไทยกับเวียดนามไปรวมกันไปหลอกขายคนจีนด้วยกันนะคนจีนแม่งก็ยิ่งเกลียดเมืองไทยเต็มไปด้วยโจรมิจฉาชีพอ้าวชิดหายก็กลายเป็นพวกเดียวกันก็คือพวกโจรเทามาอยู่ในเมืองไทยมาในคราบนักธุรกิจแม่งก็เอาทั้งทุเรียนไทยทุเรียนเวียดนามไปผสมกันรัฐบาลไทยออกมาพูดออกมาดูแลออกมาเตือนภัยหน่อยนายกไปไหนเนี่ยตอนเนี้ย นะเห็นบอกอะไรมีไปถ่ายรูปกับยิ่งลักษณ์ยิ่งลักษณ์ก็เป็น จำเลยเป็นนักโทษตามพิพากษาคดีอาญา มาตรา157นะ นะครับ ก็ไปถ่ายรูปคู่กับนักโทษก็โดนเจิมศักดิ์แซว ดร.เจิมศักดิ์ก็แซวเฮ้ยเราเป็นนายกไปถ่ายรูปคู่กับนักโทษ ซึ่งหนีคดีไปยังไม่ยอมกลับมารับโทษแล้วก็ยิ่งลักษณ์ก็ไปโดนคดีแพ่งคดีศาลปกครองให้ชดใช้อีก10,000 ล้าน คงจะไม่ได้กลับแล้วที่บอกจะเดือนเมษาคงไม่ได้กลับแล้ว ผมว่ามันกลับไม่ได้กลับมาก็ต้องติดคุก แต่ชดใช้หนี้ไม่มีตังก็ติดคุกด้วยล้มละลายด้วยเท่ากับว่าตัวก็ต้องอยู่ในคุกแล้วก็ต้องพอ10,000 ล้านไม่มีจ่าย ก็ต้องสืบทรัพย์บ้านก็มีอยู่หลังเดียวมั้งหรือทรัพย์สินอยู่600 ล้านเนี่ยมั้ง บ้านล้างๆแล้วแถวแถวโยธินพัฒนาใกล้ๆบ้านผมเนี่ย เพราะนั้นกลับมาก็ต้องโดนยึดทรัพย์ยึดอะไรต่างเพราะหมื่นล้านจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายไม่มีตังค์จ่ายหรอกและอย่างมีผมว่าเขาไม่จ่ายต้องหมื่นล้านเก็บไว้ใช้ดีกว่ามั้ง ผมว่าดูแล้วรัฐบาลก็คงจะไม่ได้เงินเพราะนั้นก็ต้องไปการสืบทรัพย์ยึดทรัพย์ในเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วเดี๋ยวฝ่ายค้าน นะครับก็ต้องไปยื่นคำร้องว่าเฮ้ยคุณต้องออกคำบังคับเร่งบังคับคดียึดทรัพย์ถ้าคุณนั่งเฉยๆคุณก็จงใจให้คดีมันเป็นไงหมดสิทธิ์ในการบังคับคดีเพราะการบังคับคดีมันจะมีระยะเวลา10 ปีพอศาลตัดสินแล้วนับไป10 ปีถ้าไม่ทำอะไรเลย ก็หมดระยะเวลาในการบังคับคดี ยิ่งลักษณ์ก็ลอยนวลเพราะนั้นก็หน้าที่ของอาจารย์เดย์ในฐานะอินฟลูเอนเซอร์และคนเสียภาษีก็ต้องบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร่งไปสืบทรัพย์ยึดทรัพย์ นะครับไฟแนนซ์เนี่ยเวลาเขาฟ้องเสร็จปุ๊บ นะครับมาไม่มีใครจ่ายค่างวดส่วนต่างพอพิพากษาปุ๊บสืบทรัพย์ยึดทรัพย์เลยเขาไม่รอครับถ้าเอกชนนะแต่รัฐบาลแม่ก็ไปปล่อยไปเรื่อย นะ นะครับอันนี้ก็ฝาก นะครับอันนี้ก็เราก็ทำหน้าที่ประชาชนให้ความรู้ว่าใครเข้ามาเนี่ยได้ความรู้อาจารย์เดเนี่ยแกให้ความรู้กันตรงไปตรงมานี่คือตรงไปตรงมาก็ต้องไปทนายความบอกเฮ้ยเดี๋ยวจะร้องขอพิจารณาคดีใหม่ ภายใน90 วัน นะพี่น้องประชาชนถามว่าทำได้ทำได้ครับ รื้อคดีใหม่ทำได้แต่ต้องมีหลักฐานใหม่ หลักฐานใหม่เนี่ยจะต้อง แนวคำตัดสินศาลฎีกานะการรื้อคดีนะครับมันมีคำพิพากษาศาลฎีกานะผมเคยอ่านแล้วเพราะผมทำเรื่องรื้อคดีอยู่ ตอนนี้ก็จะทำเรื่องรื้อคดีเสกโลโซอยู่เพราะน้องการติดต่อมาเมื่อวานนี้อยากจะให้พี่เดทำเรื่องรื้อคดีหรือทำยังไงช่วยเสกโลโซหน่อยให้ออกจากคุกนะผมก็รับเรื่องมาก็เดี๋ยวจะทำเรื่องอภัยโทษอะไรไงเดี๋ยวก็จะเป็นการเฉพาะรายเหมือนคุณทักษิณนะ อภัยโทษเป็นการเฉพาะรายอะไรเดี๋ยวไปศึกษาเรื่องคุณทักษิณก่อน ผมพอดีผมมีทำเรื่อง อภัยโทษเรื่องอะไรพวกนี้ให้กับทางสสอยู่นะครับ ก็ทนายก็บอกว่าเดี๋ยวก็ดียิ่งลักษณ์ก็จะแบบเอารื้อมาใหม่พิจารณาใหม่ภายใน90 วันบอกว่า รัฐบาลขายข้าวไปแล้วได้เป็นแสนแสนล้าน นะไม่ขาดทุนแล้วเพราะนั้นก็ยิ่งลักษณ์ จำเลยที่ต้องใช้หมื่นล้านไม่ต้องเราเอามาหักกบมาลบหนี้กันจะได้ไม่ต้องจ่ายตังค์อันนี้ก็เป็นเทคนิคของเขาทำได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่ว่ามีพยานหลักฐานใหม่ไหมพยานหลักฐานใหม่แนวคำตัดสินศาลฎีกาพยานหลักฐานใหม่นั้นต้องมีที่มาที่ไป มีความเป็นมาโดยละเอียด นะแล้วต้องเป็นพยานหลักฐานใหม่ที่เป็นพยานหลักฐานสำคัญถ้าเกิดว่าให้โอกาสในการพิจารณาคดีใหม่แล้วจะเปลี่ยนแปลงผลคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดได้ต้องขนาดนั้นนะต้องแบบสำคัญนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาจะยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่เนี่ยคดีมันจบไปแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายผมเนี่ยทำมาแล้ว นะเนี่ยทำมาแล้วก็ 2-3 เรื่องแล้วยังไม่เห็นสำเร็จสักทีมันยาก ยากมากเลยกับศาลปกครองสูงสุดตัดสินแล้วเรายังไม่จบแล้วจะไปร้องขอพิจารณาคดีใหม่หลักฐานใหม่เนี่ยมันต้องถึงขนาด นะศาลต้องถามว่าเอ้าแล้วคราวที่แล้วทำไมไม่เอาหลักฐานนี้ยัดเข้าสู่สำนวน นะครับถ้ารู้อยู่แล้วก็ไม่ใช่หลักฐานใหม่แล้วคุณรู้อยู่อะ นะต้องใส่เข้ามาแล้วก็มันต้องมีความสำคัญว่า ถ้าให้โอกาสพิจารณาคดีใหม่ศาลปกครองพิจารณาใหม่แล้วจะทำให้ กลับคำพิพากษายิ่งลักษณ์ไม่ต้องจ่ายหมื่นล้านได้ นะเห็นบอกเขาจะทำนะเขาบอกว่ารัฐบาลขายข้าวได้แล้ว นะเป็นแสนแสนล้านเพราะนั้นความเสียหายหมื่นกว่าล้านเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายแล้วหักกลบลบหนี้กันไป นะหักกลบลบหนี้หมายความว่าอะไร นะครับหมายความว่าทั้งสองฝ่ายเขาเรียกว่ามีหนี้สองราย นะคู่กรณีต่างเป็นเจ้าหนี้และลูกหนี้ในเวลาเดียวกันหนี้ถึงกำหนดชำระมีหนี้เงินเหมือนกัน เนี่ยกรณีอย่างนี้เขาเรียกว่าหักกลบลบหนี้หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า net settlement นะใครอยากจะ รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยก็ลองไปไง เข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่าหักกลบลบหนี้แปลว่าอะไรคือเวลาติดตามข้อมูลข่าวสารผมอยากจะให้เกรียนคีย์บอร์ด ที่ฟังรายการพี่เดนะฟังรายการคนอื่นช่างเขา นะไปเวลาพี่เดเขาพูดอะไรแล้ว นะเอาเข้าไปหาข้อมูลนี่ว่าเขาพูดจริงไหมหรือก็โกหกอ่ะพิมพ์คำว่า นะ หักกบลบหนี้มาตรา นะครับมันจะขึ้นมาเลยครับอยู่ในมาตรา343นะครับขึ้นเลยเห็นนะเราเข้าไปใน Google เลยถ้าบุคคลสองคนมีความผูกพันซึ่งกันและกันมีมูลหนี้อย่างเดียวกันถึงกำหนดชำระ ลูกหนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะหลุดพ้นจากหนี้ด้วยวิธีการหักกบ นะตามมูลหนี้ที่ตรงกันก็คือพูดง่าย ผมก็เป็นเจ้าหนี้คุณก็เป็นลูกหนี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องถือเงินกันคนละก้อนแล้วมาแลกกันไม่ใช่มันก็หักกบกันไปเลยเพราะต่างคนต่างเป็นหนี้ก็ไม่ต้องจ่ายเงินสดไม่ต้องโอนเงินอ่ะ ผมเป็นหนี้คุณ 50,000 คุณก็เป็นหนี้ผม 60,000 เพราะนั้นคุณจ่ายแค่10,000 เดียว 50,000 ก็หักกบกันไปเขาเรียกว่าหักกลบลบหนี้ ไปดูในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา341ลองเข้าไปดูนะฮะเนี่ยฮะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ติดตามข้อมูลข่าวสารในยุคนี้นะครับเกรียนคีย์บอร์ดต้องฉลาด ถ้าไม่ฉลาดก็ตกเป็นเหยื่อของพวกนักข่าวอินฟลูเอนเซอร์ใครต่อใครที่มานั่งที่มาพูดจาอะไรไม่มีพยานหลักฐานไปดูมาตรา341นะครับเราจะรู้เลยหักกบแล้วก็จบแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นเกณฑ์ของเขา อันนี้ก็เรื่องการบ้านการเมืองนะครับ นะครับคดีชั้น14ก็เป็นไง เป็นเรื่องของ the rule of law นะครับเนี่ยก็เรียกเรื่อง rule of law นิติรัฐนิติธรรมก็พูดง่ายกศาลจำคุกก็ต้องติดคุกไม่ใช่ไปนอน โรงแรมนอนบ้านนอนรีสอร์ทนอน โรงพยาบาลอันนี้ไม่ใช่ หลักของ rule of law มันคือคุณทำผิดคุณต้องโดน penalty โดนลงโทษ นะครับนี่อันนี้เป็นทฤษฎีเลย นะครับ เนี่ยศาลฎีกาสั่งไต่สวนคดีชั้น14 The Rule of Law เริ่มสำแดงความศักดิ์สิทธิ์ นะครับนะฮะเริ่มสำแดงความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะครับเป็นเรื่องการ ทำกฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์ นะครับเนี่ยนะฮะศาสตราจารย์วิชามหาคุณเนี่ย นะครับอดีตผู้พิพากษาเนี่ยครับนะครับในศาลฎีกาเนี่ย นะครับเนี่ยอันนี้ท่านพูดเนี่ย นะครับดีมากครับ นะ นะครับเนี่ยเป็นเรื่องที่ว่า คุณทำผิดศาลพิพากษาจำคุกต้อง3คดีเกี่ยวกับเรื่องทุจริตเกี่ยวกับเรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปไง ก็ต้องถูกลงโทษไม่ใช่ไปนอนโรงพยาบาลไปนอนรีสอร์ทนอนบ้านอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อันนี้คือหลัก ไม่ว่าใครจะเชียร์ทักษิณอะไรไม่ได้นะในเมื่อมันผ่านกระบวนการแล้ว นะศาลจำคุกคุณแล้วคุณเป็นนักโทษก็ต้องไปนอนอยู่ในคุกไม่ใช่ไปนอนอยู่ชั้น14อันนี้ก็ผมเห็นด้วยกับท่านอาจารย์ นะครับนะท่านอาจารย์วิชามหาคุณ ท่านเป็นผู้ศึกษาแล้วก็เป็น อาจารย์สอนที่เนติบัณฑิตผมก็เคยเรียนกับท่านนะที่เนติบัณฑิตเคยฟังท่านบรรยายท่านก็สอนดีแต่ท่านสอนเรื่องการฟื้นฟูกิจการที่เนนะ ที่เนแกสอนเรื่องฟื้นฟูกิจการ เรื่องการ rehab bankruptcy อะไรพวกเนี้ย ก็ดีฮะหลักนิติธรรม นะเป็นหลักเกณฑ์ทางกฎหมายไม่ใช่หลักเกณฑ์ของมนุษย์ นะเพราะมนุษย์จะมีอารมณ์แต่แล้วก็จะทำอะไรตามเพอใจแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหลักกฎหมายก็ต้องว่ากันตามพยานหลักฐาน เมื่อพยานหลักฐานฟังแล้วคุณทักษิณผิดคุณทักษิณก็ต้องรับโทษไม่ใช่ไปนอนชั้น14สบาย นะครับนะอันนี้นะ หลักต้องเป็นอย่างนั้นส่วนป่วยจริงป่วยทิพย์อะไรก็นี่ก็ต้องว่ากันต่อไปเพราะว่าสังคมสงสัยก็ว่ากันไป นะครับก็เดี๋ยวก็ศาลเขาจัดการให้จะได้เลิกสงสัย นะครับ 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 ว่ากันไปนะครับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของชั้น14ก็ประชาชนยัง สงสัย ยังอยากจะให้ศาลฎีกาตัดสินให้มันจบ นะครับถ้ามันต้องนอนคุกก็ต้องไปนอนนะตอนนี้ก็ทำให้คุณทักษิณหายไปเลยมี ข่าวลือทำนองว่าเฮ้ยทักษิณหนีออกนอกประเทศไปแล้ว นะครับวันๆก็มีคนถามว่าทักษิณหนีไปยังนายใหญ่เพ่นไปแล้วช่วงนี้ไม่เห็นหัวเลยหายหัวไปไหนผิดปกติวิสัย ตั้งแต่แบบโดนศาลฎีกาเรียกเนี่ยช่วงนี้หายหัวไปไหนเลยหนีไปยัง เห็นเมื่อวานนี้มีคุณจักรภพคนสนิทคุณทักษิณออกไปแล้วทักษิณไม่หนีไปไหนอยู่ครับ นะครับอยู่นะแต่แปลกๆไม่ค่อยออกสื่อเลยผิดวิสัยทักษิณ ทักษิณเป็นคนชอบออกสื่อไปนู่นไปนี่อะไรต่างเงียบกริบนะแต่ว่า ข้าทาสบริวาร ก็บอกว่าทักษิณยังไม่หนีไปไหนแต่มันหายไปผิดปกติอะนะคนก็สงสัยเอ้ยหนีออกไปยังกลับดูไบไปยังอะไรต่างอะไรเงี้ยนะนะแต่ก็เขาก็ออกมายืนยันกันนะครับว่าทักษิณยังไม่หนีแต่ก็ไม่เห็นหน้าทักษิณนะ จริงๆถ้าสยบข่าวลือง่ายนิดเดียวก็เอาทักษิณโผล่หัวมาหน่อยเดินสยามเซ็นเตอร์เดินไอคอนสยามอะไรไปออกมาเดินนี่ พาอิงพาหลานออกมาเดินเล่นเนี่ยไม่เห็นมีมันดูแปลกๆนะทำไมตัวเขาไปอยู่ไหน นะ แต่ก็เขาบอกยังไม่หนีนะก็ต้องเชื่อตามนั้น นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องทางด้านการเมืองนะครับ นะครับการเมืองตอนนี้ก็ไม่รู้จะไง8 นาทีที่ผ่านมา